การทำ Dynamics ในการร้องเพลงก็คือการควบคุมระดับความดังเบาของเสียงให้สอดคล้องกับอารมณ์และเนื้อหาของเพลง เพื่อให้การร้องมีมิติมากขึ้นแล้วก็สื่อความรู้สึกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เทคนิคในการฝึกที่ครูหมิวอยากแนะนำก็คือ 1. ทำความเข้าใจกับเนื้อหาของเพลง วิเคราะห์อารมณ์เพลงในแต่ละท่อน ระบุจุดสำคัญของเพลงไว้ เช่น ท่อนนี้ต้องการเน้น หรือว่าต้องการความดังเบา 2. คือการฝึกใช้ระดับเสียง อันนี้หลายคนไม่ค่อยใช้กัน ก็คือการลองฝึกไล่ระดับเสียงจากดังไปเบาในประโยคเดียวกัน เช่น เริ่มต้นแล้วก็เบาก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มพลังเสียง จบประโยคแล้วก็ค่อยๆเบาลงเพื่อสร้างความไหลลื่นของเพลง 3 คือการใช้เทคนิค crescendo และ decrescendo crescendo ก็คือร้องแบบค่อยๆเพิ่มระดับความดังไปทีละนิด decrescendo ก็คือร้องแบบค่อยๆลดระดับความดังลงนั่นเอง 4 ก็คือการใส่อารมณ์เพลง Dynamics ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงเท่านั้น แต่ว่าขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่ส่งผ่านเสียงร้อง ลองนึกภาพหรือสถานการณ์ที่ตรงกับอารมณ์เพลงดู สื่อความรู้สึกนั้นออกมาทางเสียง เช่น น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยในท่อนเศร้า หรือน้ำเสียงหนักแน่นในท่อนปลุกพลัง 4 เทคนิคสร้าง Dynamics ง่ายๆ ลองไปฝึกกันดูนะทุกคน ถ้าชอบฝากกดใจด้วยค่ะ